โอเค เอาตามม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 า ครับ โอเค เอาเร็วรอคู่ขึ้นมารอคู่ขึ้นมาเร็ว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  นี่สองตัวสองตัวสามตัวสามตัวสี่ตัว สี่ตัวข้างหลังมาเร็ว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 มีบุฟเฟ่อยู่มีบุฟเฟ่อยู่ข้างหลังมีบุฟเฟ่อยู่ <laughs> เรามาอยู่ในไร่กุ้มอ่ะ <laughs> เดี๋ยวปักตรงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิดคลิปครับผม
สองครับ พาน้าเบียร์มาตกหมึกครับมาพักผ่อน
โอ้ ยวันที่สองแล้วไม่อยากมาเลยแต่มีน้าท่านหนึ่งแกยังไม่เคยโดนเลย รอบนี้แกยังไม่โดนเลยแกพาแกมาเที่ยวหน่อย อันนี้จะหมู่หรือจ่าครับรายงานตัวก่อนนะนะเบียร์
ของครับ กลัวครับวันนี้
<laughs> ครับผมผลงานจะเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม ถึงหมายแล้วครับ
ครับ เอาตกหมึกครับ
วันนี้อยู่กันที่หมู่เกาะพีพีครับ เดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
ไปซีมิลันครับ
ประมาณซิมิลันมาแล้ววันนี้พีพีครับ ดูครับดูครับนาเบีย
นาเบียร์มาแล้ว
ผมยังไม่ลงนะครับผมให้นาเบียแกลงก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมต่อให้ฮะ ครับนาเบียแกลงแล้วครับ แกเล่นอยู่ประมาณ25 นาทีแล้วครับยังไม่โดนตัวเลยครับ นี่นาเบนเพิ่งลง เอาแล้วเอาแล้ววันนี้นาเบียร์เป็นไงบ้าง
ตกให้นาเบียร์ให้นาเบียร์ตกให้ดูก่อนครับ
ติดตามกันครับผม ครับแกลงมาแล้วครับแกเจอแล้วครับ ตามมาไหมยังไม่ตามครับผมจะลงแล้วนะนาเบียร์นะ โดนแน่โดนแน่ทั้งคลิปแน่ ครับเบียร์นี่แกโจ๊ก
น้ำแน่ครับ
แกเจ๊กไปด้วยแมงมือแกสั่นไปด้วยครับไม่รู้เป็นอะไรครับวันนี้ <laughs> กดดันนะเบียร์นะ โอเคครับผม ผลงานจะเป็นยังไงครับบ้างครับวันนี้ไปชมกันครับ
ก็ล้างปลาพี่
โอเค
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย นั่นเลย
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ครับมาแล้วคร
ตัวแรักครับหลัง
บ เฮ้ ย
เบียร์ผมต่อให้แล้วนะ
มึกกับมึกมึก
ฮะ
จับเบี้ยมึกมึกเลย
เดี๋ยวนี้คืออะไรนี่
จับจับจับ
มึกใช่ไหม จับครับจับครับ
เลยจ้ะเล่งแล้วเรา โอ้ตาย
<laughs> เบียร์นี่มึกนะ นี่มึกนะ
แล้วเพื่อนมึกเพื่อนนะ
เบียร์ เบียร์นี่อะไรมึกนะ
เอาได้
โอเคโอเคไปลุยลุยลุยมีตัวมีตัวแล้วครับเบนโดนแล้วครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก่อนตรงนี้
มาแล้วครับตัวที่สองครับตัวที่สอง
ลึกๆเลย
มาแล้วครับ ลึกเลยเหรอ
ลึกครับ เจ๋เลย
เยี่ยมเดียว
มึกเพื่อน
เชียวกล้องก่อนดิเชียวกล้องก่อน
เฮ
นี่ครับตัวที่สองครับ
้ย น้ำเบี้ยมึก
ใครยังไม่ได้อะเบน
ก็ยังไม่ได้มึกหิวอ่ะ
ฮะ เอ้ย
ไปดู
เบียร์ใครยังไม่ได้อะเบียร์ ตรงนี้เลยผมว่าแล้วเมื่อกี้เหมือนอะไรตกตรงผม
เต็มหน้ากูเลย
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
โอ
ลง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 ้
ยพี่เร็วพี่เร็วพี่เร็ว
ลงเลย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 
พี่นี่นี่ตรงนี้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  โอ
โอ้้
ยมีใจนะจ๊ะ
ยมาแล้วครับมีไซส์ครับตัวที่สี่ครับ
เฮ้ย
ถอยหลังอยู่ นี่ต่ำสองตัวสองตัว สองตัวนี่หลัง
เร็ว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 
นี่สองตัวสองตัวสามตัว
สองตัวเลย สาม
สามตัวสี่ตัว
โอ้ย
สี่ตัวข้างหลังมาเร็ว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 
จับเลยบ้างจับเลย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 
มีบุฟเฟ่อยู่มีบุฟเฟ่อยู่ข้างหลังมีบุฟเฟ่อยู่โอ้ยโอ้ยลุดอัลโหล
มาแล้วจ้า
โอ้ยขึ้นแล้วครับ เบนขึ้นแล้วครับ
มาแล้วจ้า มึกมาแล้วจ้า
โชว์กองโชว์กองนี่โอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ต้องโชว์แล้วเดือดอยู่เดือดอยู่เบียร์ก็โดนแล้วบอยเบียร์ก็โดนแล้วอุ้ยลุด
เฮ้ยอย่างนั้นนะ
ครับเอาเลยเลยเบียร์
เด็ด
เข้าเคเลย
เจ็ดแม่มเต็มหน้าเลย
นี่ อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังนี่นี่นี่
จับลึกพี่
นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวเล็กลุกเป็นไรละ
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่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  นี่นี่
มาแล้วจ้า
อุ้ย โดนแล้วจ้า
มาแล้วจ้าโอ้ยนิ่งนิ่งนิ่งโอ
โดนแล้วจ้าพร้อมกันเลยโอ้ย
้ ย เฮ้ยมากูมากูเฮ้ยดำ
บกูบกูบกู เบนฟ้ากัน เบนฟ้ากัน โอเค
ซึ่งรุดกันเหรอ ดำมาดิ
โอเคจ้า
โอ้ ยมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
โอ้ยมาแล้วจ้ามากู้จ้า
มาแล้วจ้า คู่จ้าเอาเร็วรอคู่ขึ้นมารอคู่ขึ้นมา
โอ้ยจ
เร็ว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 
น
เอาคู่ที่สามเบียร์ขึ้นมาเร็วเบียร์ยังไม่ขึ้นโอ้ย ไปดิไหมมาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับน้าเบียร์มาแล้วครับ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
นี่มาแล้วครับหลังจากที่แกตีประมาณ800กว่าไม้ครับเอ้
เฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ย โอ้ตัวยืยบอสไหมบอสไหมถ้าบอสนี่ชนะเลยนะเฮ้
โอ้ยมีใจมีใจ เฮ้ย
ยมาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุดเฮ้ย
ต้องรอได้บอกเลย โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ย
บอกได้กับเดียวทุกรอเลยนะตะลุเลย
ไม้ที่898โอเคครับโอเคครับปลดล็อกแล้วครับปลดล็อกแล้วครับ นี่
มาแล้วมาแล้ว
น้าเบนโดนไปประมาณ เกือบ10กว่าตัวแล้วครับส่วนผมประมาณ8ตัวครับ แล้วเบียร์ตัวแรกมาแล้วครับ โอเคครับไปต่อครับ โอเค โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอเคหมึกฝูงหมึกฝูงหมึกฝูงตั้งตั้ง ตั้งตั้ง
ตัวใส่กันแล้ว
โอ
นี่แน่นอน
เค ไปเด็ก เมื่อเดี๋ยว โอเคไปก่อน ไปก่อนทำเวลาก่อน ทำเวลาก่อน
เนี่ย
ไหนรู้มันอะไรผมวะ
รู้มั้ย
โดนแล้วครับนาเบียโดนแล้วครับโอ้ย มาแล้วโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วย
เฮ้ย
โอ้ย เด้ สวัสดีครับ พักเที่ยงครับผม
ตกมือกับร่างหรือนึก
<laughs> โยนหมึกกลับหลังแล้วครับ
กับร่างหรือนึกอะ
โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ บ่าย 3ครับ น้ำนิ่งครับ พักผ่อนก่อนครับกินข้าวเหนียวก่อนครับผม
ตกหมึกกับหลังแล้วครับ
ส่วนผมยังไม่หิวครับอิ่มแล้วครับอิ่มหมึกแล้วครับ
ว่าง
วัดหมึกไปหลายตัวครับประมาณ80 กว่าตัวครับนาเบียได้ประมาณ8 ตัว <laughs> ผมอิ่มหมึกแล้วครับ นาเวนก็90 กว่าตัวครับ โอ้อิ่มแล้วครับ นอนก่อนนอนก่อนครับ ไปแล้วครับไปชมผลงานตอนบ่ายครับโอ้ยโดนแล้วครับกล้องไม่ทันเปิด
เจมเจมเจม
โทฟี่ใช่ไหมเนี่ยโทฟี่ไหม
โทฟี่โทฟี่
รับเป็นโทฟี่ก่อนนะ
โทฟี่วันนี้
<laughs> โอเคครับ
แม็ก
ไม่มา โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ปล่อยแล้วเหยียดแม่มันอะไรไอ้ไม่จบด้วยเลยตัว
มาแล้วครับ โอเค มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดือดครับเดือดเดือดครับเดือด
มาแล้วไอ้ยาต้องกินม้อยเลย
เดือดครับเดือด เบนครับนายเบนมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับโอ
โอเค เชียวกล้องด้วยครับ
้ย
ใครยังไม่ได้วะ
เฮ้ย
เอานายเบียร์เอง
นี่หลังบุก
<laughs> โอเคครับโอเคครับเดือดเดือด มาแล้วครับ จับเบาอย่างวะเรื่องมันไม่หลุดตัวที่ตอนแรก มาแล้วครับมาแล้วครับ
จับโอ้ย อ๋อฮะ
หนวดเดียวด้วย หนวดเดียวด้วยอู้ยครับผมมาแล้วครับ จับลึกจับลึก โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ฟุ้งน่าจะฟุ้งเลยตรงนั้นน่ะ ลงไปจับเลย โดนแล้วครับ
ครับ
โอเคครับมาแล้วครับ ทั้งที่ทั้ง มาแล้วครับ โอเคโชว์กล้องเลยครับโอเค
โอ้ยเยอะกว่าเลยครับ อี ปีบา ประมาณนี้
ฮะ
ประมาณนี้จับอยู่
ถอยหลังไปเลยไหม
ต่อเลย
เดี๋ยว
จับเลยจับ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 ยังไงจับหยุดเลยหยุดเลย
ครับหยุดแล้วหยุดแล้วเอาผมต่อย โอเคครับ ถอยหลังไงเอาโอ้ย เดือดครับเดือดอีกแล้วครับเดือดอีกแล้วครับ นวดเดียวนวดเดียวอ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นเองเลยนะ เอ้ย
มันเตะไม่เคยห้ามตัว
เออ
เริ่มบังลา
มันจบจับพนันเลย
แต่ว่าก็โดนเลยหลัก
อืม
กูว่าไม่ยอมขึ้นกว่านั้น
<laughs> โอ้ย หิน
มันจับ เราเองอ่ะ
เฮ้ยโอเค
สี
ไม่ใช่หินแล้วแหละ
มันจับเราเอง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มีไซส์มีไซส์มีไซส์
โอ้ยเจมตัวนี้
เฮ้ย
นี่ไส้นี้อย่างเดียวอะ
โอเค
โอ้ยเจม
ชึบโอ้โหหยอกไม่รอดโอ
โอ้ย้
ย เด็ดครับเด็ด โอ้หลุด
มาแล้ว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 
เอามาแล้วครับมาแล้วครับ มาด้วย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 
มาแล้ว
เดือดครับเดือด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า โอ้ย
โอเค เบ้นฝากหยิบตัวนั้นด้วยผมใส่ไม่ลงถังเมื่อกี้นั่น นั่นนั่นถัง โอเคครับผม ไปครับ
น้ำเดือดน้ำเดือด
โอเค
นี่แหละพี่จัด
โยโยโย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้กินนูเลยนุ
กินครอบเลย
กินครอบเลย อยู่น้ำตื้น โอ้ยนวดเดียว <laughs> โคตรลุ้นโคตรลุ้นเลย โอ้โห
ว้าย
โยใหญ่กว่าอีก โอ้ย ตัวเยอะตัวเยอะนั่นเป็น ฟึบ โอเค
อ๋อ จ้าปลาหมึกจ้าปลาหมึกจ้า
ครับ ครับ จับถึงอะเรียบร้อย
ไม่ตามตัวรู้ไหม เอามาวะ
ฮะบันจับเบนเชยเอา
เอาอย่างนั้นจับตรงนี้เชื่อ
ตัวทับข่าวจับเชย
ตรงมึงนาดิน
ตุ้มไหมปะตุ้ม ย่างบ้าแล้วนี่ บอกตั้งเจ้าตัวเจ้า
กินข้าว กินดู เห็นไหมมันจับช่วยจัด
เอานี่จับตรงนี้นี่ โอเค เอา
นี่ตัวนั้นเลย
โอเค
ไอ้พวกนั้นอย่างเดียว
<laughs>
โกตู้นัว
กดแน่นเลย อุ้ย
โอ้เราทำเสื้อที่ดำวะ
<laughs>
บัง
ครับ
ทำเสื้อที่ดำนะ
<laughs>
ต้องดินมาดำปี
จะได้ไม่สักโคกนะ
จับมันเบ็ด นั่นเลย
โอเคนี่อยู่ข้างนอกเนาะ เออ
ดูไหม
นั่น เตะใบไม้อัน โอเคครับ
ประมาณนั้น
ครับ ที่นาเป็นป่องป้องไม้มีไฟ
โอ้ย มีไซมีไซมีไซเว้ย
ไม้ ไม้ ไง
อุ้ย มีไซมีไซ ไม่ขึ้นเลยนะ
เด็กอ่อนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยมีไซโอ้ย
โอเค
มีไซมีไซ กับต้น
รักเก่งนี่ได้แล้ว
นี่กลัวแล้วมันต้องจับ
โอ้ย
จับ
พอเราติดหินของแกติดหมึกเฉย
จับแล้วอะไรมันต้องจับ ทำไมทำไม
โอเค
เฮ้ย
เอาเลยเบ้นเอาต่อเลยเอาต่อเลย
แม่งเต็มหน้ากูเลย โอ้มันต้องจับนี่มาอุ้มสั่งอ้อนอยู่อย่างเดียว
โอเค เบียร์มาเบียร์เบียร์เบียร์เนี่ยลุ่มเนี่ยแล้วว่าก็ลุ่มนี้แหละ
อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคอุ้ยจับเนนเลย
โอ้ยสวย
จับยังไม่ปล่อย เบียร์
มาเลยมันต้องจับทำไมทำไมอย่างเดียวนี่ นี่ก่อนนี่บ้างไปบ้างตุ๊ก
ครับ
อืม
ดูดา
เออ
นี่ผมจำเวิร์งนี่เลยได้แล้วว่าอัน เอาตามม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 า ครับ โอเค
โอ้ บัง
<laughs> ไม่ได้เก่งนะ <laughs> หน้าก็ได้
จับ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 
จับปะ
วิ่งเลยวิ่งเลยจับเลยไปเลย
จับแล้วก็ตามเลย โอเคจับผมนี่แหละ ว่าใส่จับรุดตัวไม่ใหญ่
จับไม่ถึง
ใช่
ว่า
ไม่จับก็
ลองล้างล้าง
ใช่ใช่ใช่
ล้างล้างไป
ไปนู่นวะ ไม่นาที เดินไปไหน
นี่สักทีไหม
อุ้ย ไม่จับเหรอไม่จับเหรอ มันไม่อยากให้ไปเว้ย
ลองไปเรียกทันที
ไม่อยากให้ไปเว้ย ไม่อยากให้ไปเว้ย
อยากแก้ทันทีไว้ไป
เออ แรงไม่ทันคาดคำ
ที่
เดี๋ยวก็ไม่อยากให้ไป โอเคเดี๋ยวต่อ
เรื่อย ตัวมันบางเลยมันไม่ได้
อืม
มันตอนเล็ก
ดูนี่อ่ะโอ้ยกินแค่ๆเว้ย
เนี่ย
กินแค่ๆเว้ย
เออ้โอ้ย
โอ ย มันไม่อยากให้ไปไหนแน่นอน เนื้อก็อยู่ตรงนี้แล้วมันวะ
โอ้ยแม่ง
โอ้ยยามลอยตรงนี้
โอเค อุ้ย ใส่ดีใส่ดีใส่ดี นี่เลยดวงอาทิตย์ด้วย
ประจำมัน
จริง จริงครับ จริงมาได้หรือไม่ที่